สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศโมร็อกโกนะคะ โมร็อกโกอยู่ในทวีปแอฟริกาเหนือนะคะ เป็นหนึ่งประเทศที่ไม่ค่อยมีฝนตกมาก ดังนั้นอากาศจึงดูแห้งแล้ง สภาพอากาศเมืองที่เป็นภูเขาล้อมรอบจะร้อนมากนะคะ แต่ว่าเมืองที่เป็นทะเลติดกับทะเลจะอากาศดีค่ะ ภูเขาก็จะเป็นภูเขาสีธรรมชาติค่อนข้างสูงชัน แต่ไม่ค่อยมีต้นไม้สีเขียวเหมือนทางทวีปอื่นๆนะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีฝนตกนั่นเองค่ะ เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวหน้าผาสูงชันนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการขับรถนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะ เรามาชมวิวและเส้นทางที่คดเคี้ยวกันเลยค่ะ ข้างทางเราจะเห็นแพะและคนเลี้ยงแพะนะคะ เราก็เลยจอดถ่ายรูปกันค่ะ ต้นไม้จะเป็นสีเทาหม่นๆนะคะ ไม่ค่อยเป็นสีเขียวนะคะ เนื่องจากว่าแห้งแล้งไม่ค่อยมีน้ำนั่นเองค่ะ เราเดินทางออกจากเมืองอากาเดียเพื่อมุ่งหน้าไปเมืองตาฟาอุตนะคะ เมืองตาฟาอุตเป็นเมืองภูเขาล้อมรอบนะคะ ค่อนข้างร้อนค่ะ เมืองตาฟาอุตเป็นเมืองภูเขาก้อนหิน ที่มีรูปทรงต่างๆ สวยงาม เมืองหนึ่งของโมร็อกโกค่ะ แล้วเราก็มาถึงโรงแรมที่พักกันแล้วนะคะ โรงแรมสไตล์โมร็อกโกก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปต่อไปเราจะพาไปชมภูเขาก้อนหินกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง NutJC ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ